ตอนผมเป็นเด็กได้อาจารย์นะพ่อผมไม่เชื่อผมเนี่ย หนึ่งบ้านหนองนาคำ บ้านหนองว่า บ้านหนองไผ่ บ้านโนนสะอาด บ้านจำปา ติกี้อยู่ศาลาวัด แต่ผมไม่ได้ออกมาหรอก หาลังเทือประชุมเป็นอาทิตย์ บ้านหนองใส ฟังนั่นปล่อยให้หมู่ผมมักเฒ่า เฒ่าเบิ่งพ่อผมนะครับพ่อผมไปประชุม ผู้ใหญ่บ้านเกี่ยวกับบริหารประเทศไทย แต่ละมองไปปั๊บ ที่เราไปประชุมนี่เนี่ย เราเดี๋ยวคนลงภาคใต้ลงปักใต้ ขึ้นภาคเหนือไปหมด แต่ว่าซุมมันน่ะเห็นเงินหลาย มันก็เลยคิดว่าสิเอาขึ้นมาได้นะ เห็นไหม แล้วเงินภาษีเดี๋ยวนี้ มันยังไปยื้อใส่ธนาคารออมสินไปยื้อใส่แรงใด ฮะ ฮะ กูบอกแล้วเอาเขาข้างจังหวัด ข้างจังหวัดน่ะเราไปเอาใส่ธนาคารไหนเจ้าไปใส่ออมสิน ออมสินน่ะมันไปไล่ อ่าภาษีสัมปทามิตสัมปทามิต ของเขาบัก ซุมมูนี่ตะกี้ เอาลูกเขยให้บ้านน้องว่า กูบอกไว้ก่อนนะ เมื่อนั้นถ้ามีเรื่องมีเล่าแล้วกูเผาแมงมัดศาลากลางบ้านแต่ละหลัง กูไม่ได้ย่านสักหลังเข้าใจไหมจำนากูไว้ได้ประเทศไทย อย่าเรื่องมากก็พอกูแล้วก็กูเรียนจบมาแล้ว แล้วมึงอย่าเรื่องมากอยู่ใกล้ๆกูเนี่ยมึงอย่าฟ้องผู้นั้นผู้นี้มึงบอกลูกมึงไป แล้วมึงพร้อมบักได้พ้น หกแปดหกทับสองหก มึงรู้จักพ่อกูหน่อยไปซะแล้ว เออ โคตรแม่งเอ้ย